เรือมาแล้ว
พ่อรอก่อนนะ
โอเค
พ่อหมอมาอยู่ไม่ได้เอาเหมือนพ่อ
ไว้ จมน้ำแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anchan YouTube นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ที่ reset นี่กดตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
หนูเคยสอนพ่อมาแล้วไม่ใช่
แต่พ่อไม่จำไง
พ่อรู้ พ่อแล้วหนูพา พ่อไป
มันจำว่าขึ้นจากน้ำไม่ได้อะ
พ่อก็ตัวพ่อก็ reset พ่อก็กด reset พ่อรีบขึ้นมาบนเรือเร็วพ่อฉลามมันจะตามมา
โอเค
พ่อเอาแต่ตัวมันหนูได้ หนูรอบนรถเนี่ย แต่ว่าหนูยังไม่ตายนะพ่อหนูยังไม่ตาย
แล้วเราต้องทำยังไงกับ ทำร้าย ไอ้ตัวปลาฉลามเอามาได้
เราต้องเอาปืน
ปืนที่ไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ไปยิง
หนูเห็นเพื่อนยิงหนูก็เลย พ่อเห็นตัวหนูไหม
ตัวไหน
นี่เห็นไหม พ่อหนูรักพ่อนะพ่อมาจุบกัน
เราแต่งตัวเหมือน
ถ้าหนูแต่งตัวให้พ่อไง
ทหารเลย
พ่อ พ่อกดตรงนี้ พ่อวิ่งสิ พ่ออย่าเอาของสิพ่อหนูเลินเห็นไหมพ่อ
จะให้พ่อทำไง
นี่แบบนี้พ่อลองวิ่งสิพ่ออย่า
นี่ไง
ไม่ใช่
เอาเขาทำไง
นี่ แล้วก็วิ่ง
อ๋อ
อย่ากดค้างแบบนี้ พ่อมานี่เร็ว
ตรงไหน
มาตรงนี้ โอ้โหมีคนสร้างเรือพ่อมีปีศาจมาใหม่ก็คือว่ามันคือปีศาจน่ารักกลัวน่ากลัว ไอตัวนี้น่ารักแต่ว่าน่ากลัวมากเลยไอตาแดงๆเนี่ย
ตกลงไปเหรอ
หนูยังไม่ตกพ่อหนูยังไม่ตกพ่ออยู่ไหนเนี่ย พ่ออยู่ตรงนี้เหรอ
เราจะยิงไอ้ตัวเนี้ยฟัน ทำไมเขาไม่เป็นไรอะ
พ่อทำไมหนูไม่มีปืนเลย
อ้าว
ปืนหนูไม่พอ
แล้วพ่อทำไงอะ
ปืนหนูไม่พอ ปืนหนูไม่พอเอ๊ะโอ้โห ปืนหนูไม่พอ
เออ
ทำไมปืนพ่อ อ๋อ แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังอันชันนี่ไง
พ่ออยู่ไหนเนี่ยเอ้าอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงอันชันอยู่นี่
พ่อไปยิงกัน เฮ้ยตัวเนี้ยมันวิ่งหนี มันมีปากเขาพ่อ
เดี๋ยวกัน
กดตัวเขาเดี๋ยวก็ยิงได้แล้ว พ่ออย่าไปดูนะเราจะเอาเรือ
อืม โอเค เราต้อง
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงข้างหลังอันชันนี่ไง
พ่อมาอยู่ข้างพ่อมาอยู่ข้างหนู
เอออยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่
เดี๋ยวจำเลขของพ่อได้อ่ะ19อ่ะ
แล้ว ไปพ่อมาบอกหนูจะพูดอะไร พ่อจะไปตรงนี้พ่อก็ อย่าเพิ่งยิงนะ บอกว่าอย่ากดค้างอย่ากดค้าง พ่ออย่าเล่นไปมา
แล้วทำไง
มันวิ่งหนีไปแล้วพ่อมันมาตรงนี้แล้วมาอยู่ด้วยกัน พ่อมาเหยียบหัว พ่อหันหน้าไปเลย
เอ้ยพ่อตก
พ่อ reset แล้วพ่อตอบว่าต้อง reset แล้วพ่อก็แต่งตัวเป็นหนู
ทำไงอ่ะ
ก็พ่อ reset หนูบอกว่าให้ reset reset แล้วหนูแต่งตัวให้แล้วพ่อ reset เสร็จ พ่อไม่รู้ reset
เออ พี่เล่นเก่งเหมือนนายเนี่ย
เพื่อนพา
โอเคยัง แต่งตัวหล่อยัง
เรียบร้อย ช่วยด้วยช่วยด้วย พ่อเห็นตัวหนูไหม ที่มี A A C N P S A N 99เห็นไหม
ก็
เห็นปะเห็นปะพ่อ
เป็น
พ่อ เราจะไปจัดการเจ้าตัวหนู
เอาแล้วทำไมตัวนี้มันกระโดดขึ้นมาบนเรือได้เนี่ย
ตัวใหญ่ มัน ลงไปแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ใช่เนี่ยพ่อจะขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ไม่มีข้างบนก็อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยฉันจะมาหาพ่อเลยสิ
มาแล้ว
พ่อจะขึ้นบันได
พ่อจะขึ้นไปแล้วพ่อต้องเอาปืนออก
นี่
เอาปืนออกแล้วเหรอ
พ่อมาอยู่บนไอ้จานดาวเทียมเนี่ย
พ่ออย่ากดค้างนะลุง
ขึ้นไปอีกได้ไหม
ไม่ บอกว่าอย่ากดค้างอย่ากดค้าง
อ๋อพ่อไม่รู้
กดค้างเลยนะ ถ้าพ่อไม่วิ่งไวนะถ้าหนูดูพ่อไม่วิ่งไวนะหนูอาจจะไม่ช่วย ตรงเนี้ย
เรายิงเขาเลยได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่ว่ามันยิงไม่ได้อะเราอยู่สูง ถ้าตรงนี้ก็ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
อ๋อทำไมอ่ะ
ตรงนี้ก็ขึ้น ได้หมดแหละ พ่อเราขึ้นตรงนี้ไหม
พ่อจะลงมาหาฉันแล้ว
ตอนหนูตกที่สูงหนูจะอยู่เลื่อนหนูจะตก พ่ออยู่ตรงไหนก่อน
พ่อกำลังยิงตรงปากเขาอยู่ อยู่ข้างล่างนี่ไง
แล้วไม่ต้องแล้ว พ่อเห็นหนูไหม
เห็นแล้ว เลือดลดแล้วเนี่ย
แต่หนูอ่ะตกที่สูงหนูก็เลยเลื่อนรถ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยว้ายช่วยหนูด้วย พ่อช่วยหนูด้วย
พ่อก็ตกเหมือนกัน
ช่วยหนูด้วย
ตายแล้วพ่อตาย โอ้ my god
พ่อหนูตาย
พ่อก็ตาย
วิฟ้ามันมีตัวใหม่ คือปลาหมึกปีศาจ ปลาหมึกปีศาจมันอยู่ในนั้น
เดี๋ยวพ่อไปดูดิ
เห็นไหม แต่ว่าพ่อ เขาเลยว่าไม่แต่งตัว อ๋อหนูบอกว่าอย่าเลย ครั้งนี้ พ่อลงน้ำทุกครั้งเลยนะ ซื้อของเลยทีแรก เล่นเกมกับหนูหน่อย
ทำไมอะ
พ่อหนูยังไม่เติมพ่อหนูเจอมันลูก
ขึ้นมาดิ
หนูขึ้นไม่ได้ พ่ออยู่ตรงนั้นเลย หนูขึ้นไม่ได้
แล้วคนนี้เขาจะมาเต้นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็เขามีคนเข้าไง ก็เขาเป็นคนดูเราไง ก็เขาอะ ตอนเราเข้ามาเราจะ เจอคนนี้คนที่เต้น คนที่เต้นตรงเนี้ยคนที่เต้นดูเราอะ
อืม
เขาไม่มีผัก พ่อหนูกำลังไปหา พ่อเราอยู่ตรงนั้นแหละ พ่ออยู่ตรงไหนเนี่ย
พ่อกำลังดำน้ำ
พ่อถ้าพ่อดำน้ำหนูจะดำน้ำพ่อ พ่อดำน้ำอยู่ที่ไหนหนูจะได้ลงไปตาม
พ่อจะไปหาพ่อจะไปหุบเขา
พ่ออยู่ไหนอะ
นี่เสร็จแล้ว
พ่ออยู่ไหนอะ
พ่อตายแล้ว
ทำไมพ่อตายไว พ่อเราเล่นเกมอื่นกันไหม
ก็ดีนะ ออกเลยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยค่ะ บ๊ายบาย